ลักษณะสันฐานของพระบรมสารีริกธาตุ พระปัจเจกธาตุ พระอรหันตธาตุ และพระธาตุต่างๆ อีกทั้งพระพุทธรูป และเส้นเกศาของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ณ องค์กลางเจดีย์พระพุทธรัตนมุนีศรีสัตนาค เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้นมัสการกราบไหว้ มีดังที่ปรากฏในภาพต่อไปนี้ อีกทั้งยังมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ในพระอบแก้วภายในเจดีย์ ณ ตำแหน่งด้านหน้าของพระพุทธมุนีศรีสัตนาคประดิษฐานไว้3ตำแหน่งที่พุทธศาสนิกชนสามารถมองเห็นได้ และด้านหลังของพระพุทธมุนีศรีสัตนาคประดิษฐานไว้2ตำแหน่ง ถัดจากพระพุทธมุนีศรีสัตนาคเข้าไปด้านใน ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้2องค์ คือ พระพุทธรัตนมุนีและพระพุทธศรีมงคล ซึ่งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ด้านหน้าของพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ และยังได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ในเจดีย์พระพุทธรัตนมุนีศรีสัตนาคจำลองสร้างจากไม้สักทอง อีกหนึ่งตำแหน่ง เกศาและพระธาตุหลวงปู่คำสิงห์สุภัทโท เกศาหลวงปู่ดอนอินทสาโร เกศาและพระธาตุพระบวรปริยัติวิธาน เกศาหลวงตาสมพรธรรมธีโร ส่วนบนเจดีย์ด้านนอก หากแหงนมองขึ้นไปที่องค์เจดีย์ จะพบพระพุทธรูปสร้างจากหินทราย อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้9องค์ ถัดจากชั้นนี้ขึ้นไปได้ประดิษฐานพระพุทธรูป คือ ปรางนาคปก 12 องค์ ปางประธานพร 12 องค์ รวม 24 องค์ พระบรมสารีริกธาตุ พระปัจเจกธาตุ พระอรหันตธาตุ พระธาตุต่างๆ และเกศาของครูบาอาจารย์ มีแหล่งที่มาดังนี้ 1. ได้รับประทานจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช 2. จากครูบาอาจารย์ที่ได้อัญเชิญมาจากถ้ำและสถูปเจดีย์เก่า ในทิศต่างๆทางภาคเหนือ อีสาน และใต้ 3. ได้รับจากพ่อแม่ครูอาจารย์ส่วนหนึ่ง อาทิเช่น จากท่านเจ้าคุณพระบวรปริยัติวิธาน หลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภาราม บ้านแก้งเหนือ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี 4. หลวงตาสมพร ธมฺมธีโร ได้อัญเชิญจากถ้ำวังไผ่ที่เกาะในทะเล จังหวัดพังงา และจากถ้ำเขตอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ 5. จากพุทธศาสนิกชนนำมาถวาย 6. ที่เสด็จมายังวัดสุทธิวนารามเองส่วนหนึ่ง